สวัสดีค่ะ สวัสดีหรือยังลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยา ชาแนล นะคะพี่น้อง
สบาย
วันนี้เราอยู่ที่
หน้าบ้านแล้วมา
หน้าบ้านแสนสวยของเรานั่นเองค่ะ วันนี้เด็กๆเลิกเรียนมาแล้วอยากกินอะไรลูก
ไข่ดาว
มากี้อยากกินไข่ดาวอะไร
ไข่ดาวเยิ้มๆไข่เจียว
แม่มันอยากกินอะไร เนยกินมาคือกันเลยเนี่ยพี่น้อง ส่วนคุณแม่ก็ไข่ดาวสุกๆโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าใครกินอะไรน่าอร่อยไหมนะคะ
พ่อ พ่อพ่อ
ซิมซิมกันแล้วกันนะ
อะไรกันลูกทำอะไรกัน
ซิมกันแล้วกันซิมกันแล้วกันไป
อันนี้ของมากกี้เป็น
แล้วก็แล้วก็สีเหลือง
ไข่ดาวเยิ้มๆของคุณพ่อก็ไข่ดาวเยิ้มๆและสุกๆอ๋ออีกอย่างคือใส่ซอสอะไรจ้ะแม่หมอนกินไข่เจียวจ้า
แล้วตัดบ่ได้ ซอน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 
ล่าสุดเริ่มแย่งกันแล้วนางกับหลาน กินอย่างกันเนี่ยอร่อยไหมลูก
ซอนซอนซอน
ตั้งไปลูกตั้งไปเออ
อ่ะไงเลย ซอนซอนซอน
เสียบนอเสียบนอเสียบนอ
อ๋อเอาไข่หมูไปมันบ่เอาไข่ของไม่หมูตัวนี้
เราเนี่ย
ฮะ
รอที่ อร่อยไหมลูกเด็กๆบรรยากาศดีเวอร์
ยื่นเดี๋ยว อุ้ยอิบสบุ
ขอบคุณแม่เป็นไข่ดาวเยิ้มๆโอ้ไข่ดาวสุก
อุ้ยเห็น
ๆไม่ยัง
เอามาได้
ออนไลน์โพดบ่ <laughs> นางว่าออนไลน์โพดบ่ลูก
อุ้ยฮะ
เก่าไลน์ครับติ
ฟังแล้วฟังเอาหมูไปหลายเนาะหมูเพื่อนหลายตัว ฟังได้กินอะไรเนาะ
อร่อยมาก
ใช่ไหม
อย่างแต่บ่อิ่มเนาะเอา แซ่บหลาย
กินเบอร์ได้ทุกคนเด้อ
อืมอืม
เสียป่ะให้หมดนะ
ปาร์ตี้ไข่ดาวไข่เจียว
อืม อร่อย
เจ้าครับบ่ลูก อืมมึง อืม
นี่ผมด้วย
ได้แล้วเขาล่างขอยได้แล้ว
อืม
ได้แล้วเขาล่างขอย
พ่อแล้ววะซ้ำนี่
ฮะเอาอีกเอาอีกเอาอีกดูดิ
โอ้โหน่ากินมากค่ะ
อืม
อืมเดี๋ยวกินยากอ่ะ
สวยมาก
นั่น
เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศพี่เนาะ บรรยากาศรอบบ้านนะคะ มันที่อ่ะ ดีเวอร์ บรรยากาศดีเวอร์ค่ะทุกคน ดอกไม้ก็กำลังจะเป็นดอกแล้วนะคะ พี่น้องเบอร์ ดอกไม้แบบงามอ่ะ ก็จะเป็นดอก เบิ่งชมบรรยากาศ เดี๋ยวก็จะปลูกของให้งามแล้ว จะแพลนกล้องให้ดูนะคะช้าๆชมบรรยากาศที่บ้านสวนแล้วก็หน้าบ้านของเราเองพี่น้องเป็นยังไง ไทยเบิ้งมุมกว้างเลยพี่น้องนี่ บรรยากาศหน้าบ้านเรา เป็นไงบ้างคะทุกคนดีเวอร์ พี่น้องเบิ้ง บรรยากาศดีป่ะ นี่ ไปกินข้าวกันต่อจ้า ช่วงนี้ก็จะเป็นวันหยุดก็จะมาอยู่ บ้านหลังนี้เล่นอยู่บ้านหลังนี้นะคะตอนนอนก็ค่อยกลับไปนอนที่บ้านหลังสีชมพูจ้า ยังกันนอพอกับลูก แซ่บอยู่บ่
เอาไปบรดให้นะเอาไปบรดมัน
กินไข่ดาว เฮ้ยแม่ว่ากินไข่ดาวตัวเราได้ที่เรียก
แต่ว่าของมันแบน
อืมใช่ปะ อืมอร่อยมากเลยเมนูไข่วันนี้เมนูไข่
อันนี้เรากินเมนูไข่โอ้โห แซ่บบ่ลูก
อืม
อืม ชอบได้
อืม
เบิ้ลละไข่แพงหนึ่ง
กินมาหมู่บ้านเนี่ย เมื่อคืนสั่งแม่สั่งมาตอนกินเนื้อย่าง เจยิงแล้วสั่งมา แล้วเขาบอก
ไม่เอาแพงไข่เดี๋ยวมากิน
น่ากินขวาไก่มือแล้วยังบอกเราขวา มันอิ่มแล้ว
เกิดบ้านไข่ค้าเหรอ
เอา มันไม่อยากเขาออกกันเลยล่ะ
เราจะเบื่อ
อืมมากี้หมดก่อนมากี้หมดก่อนเพื่อน
เอาสุดท้าย อืม
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
อันนี้หนึ่ง
ป้าเบิ้ง ไม่ขอกินก็เบิ้ง บอกกับแม่
ก็ไงครับครับมาบอกว่า
ยังครับ
ได้กับปั้นไงครับ
เขาปันนี้
กินไม่เป็นหลังไงนะโอ้ยจริง
ขออยากใช้เรียน ตัววายนะครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนเย็นนะพี่น้องนะโอ้สุดยอดแห้ง
มาไปเลยบ้างไม่ได้ค่ะ
พาไปดูรอบๆบ้านนะครับอื
หนูสาวได้ก็จะถึง
ม สุดยอดมากนะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมหน้าบ้านนะครับ
ขนาดไม่ให้มากินหรอก
ขึ้นบ้านใหม่พี่น้องเอ้ยวันที่ยี่สิบหกยี่สิบห้าได้พี่น้องเด้อสำหรับใครที่ เรียนเชิญทุกท่านนะครับผมใครสะดวกมานะครับ
แม่แกน้ำเปล่าไหมแม่ไหนลูกอยู่ในบ้านเร็ว
อ๋ออยู่ในบ้านมีด้วยเหรอ
บ่มีลูกเบิดแล้วกินอะไรกินเบิดละ
แม่แกมาไม่หลายขวดลูก
เอาที่ดี
บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผมสุดยอดแห้ง
จิกกะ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 
พาไปดูนะครับ
เปิดเลย
เอ้าผู้ใดไปกดที่พี่เรียนบันพ่อยุดไว้
ลาเบิ้ล
เอ้าหลาเบิ้งยังไหนพ่อไอ้
จิกกะจิกกะจิก
หลาเบิ้งยังไหนมันเปิดไปแล้วตัวนี้ ยุดไว้ลูกยุดไว้ยุดไว้นะยุดไว้นะไป
ไปน่ะ ไปน่ะ
นี่ไงแม่ประตูน้ำนี่ บรรยากาศครับบรรยากาศ หยุดเอาหยุดก่อนลูกหยุดก่อนมาหยุดไว้ก่อนมันเลยตรงที่พ่อดูไปแล้วนี่ กดกลางปุ่มโอเคไว้ โอเคนะครับ บรรยากาศยามแรง บรรยากาศยามแรงบ้านสวนนี่ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาย่างพี่น้อง น้องเกมให้ด้วยนะ เอาแม่พ่อด้วยเด้อ เอาน้ำให้พ่อด้วยเด้อพ่อทำกับข้าวไม่กินอ่ะนะ ตอนนี้ผมบอก
ขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจแม่ปฏิ เจ็บดิ
บรรยากาศได้พาไปดูรอบบ้านพี่น้อง ตอนนี้ ก็ได้ซื้ออันนี้มาได้พี่น้องหลังบ้านก็ได้ซื้อของน้ำก็ได้ซื้อ พวกอันนี้มาเนาะ ถังนะครับผมถังนงถังน้ำนะ นะครับหลังบ้าน นี่นะครับ ซื้อถังน้ำมาแล้วนี่นะครับผมพี่น้อง เข้าได้แล้วนะครับ สามารถเข้าได้นะครับ เข้าได้แล้ว บรรยากาศนะ นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆบ้านนะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องครับ เฮ็ดหาเงินมาได้ก็เฮ็ดเฮียนเนี่ยพี่น้องเอ้ยชีวิตของเราเนาะ สร้างที่ยงที่อยู่ไปอยู่นี่นะครับนะ มีบ้านมีรถก็พอแล้วแหละแค่นั้นคนเรา มีทำหากินที่มา ที่ทำมาหากินนะครับผมได้ ครับตอนแรงๆนะครับ เคยไงอย่างนั้นเคยไง ตอนนี้ก็เป็นนาลงหน้าพี่น้องครับเริ่มใช้ได้ยังแล้วน้ำลงหน้าแล้วจะน่าจะเขียวขจีไปหมดเลยนะครับแถวนี้ น่าจะเขียวไปเบิดนะครับ ปัจจัยเมื่อไหร่ได้ดัก
เจ้าหน้าไม่กิน
ฮะ
เจ้าหน้าไม่
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
ไม่อยากกินข้าวปลาไข่หรือเปล่าหนู
<laughs> ถามไม่ใครไปเลยดิ ทอดไข่มันง่ายดีเนาะ ไม่อยากทอดไข่
แต่มันกินง่ายแล้วก็กินอร่อย
ชมบรรยากาศพี่น้อง โอเคครับผมนะ สำหรับใครที่ อยู่ใกล้ๆนะพี่น้องเรียนเชิญนะยี่สิบหกร้อยยี่สิบหกยี่สิบห้าเนาะอ่าขึ้นบ้านใหม่โอยาวนะครับ
เชิญขึ้นบ้านใหม่นะคะ
จะมีรายการอะไรเดี๋ยวติดตามทางเพจเนาะ
เขาอยู่ห้องน้ำบอก
เออเทคลองน้ำรถดันคลองน้ำอยู่เอง โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับผม